เราลองกดดูก่อนนะครับ โอเคครับ ติดเรียบร้อยนะครับ แล้วปุ่มก็นิ่มมือด้วย สวัสดีครับ พบกับผมโน่ GP BIKE ในช่วง Home Made Service ทำเองได้ที่บ้าน วันนี้เป็นคลิปสั้นครับ แต่มีประโยชน์สำหรับทุกคนแน่นอน ผมจะมาแนะนำวิธีการ ดูแลตัวสวิตช์ไฟสูงนะครับผมคือหลายคนเจอปัญหาบ่อยมากเลยสำหรับตระกูลคาวาซากินะครับในหลาย ๆ รุ่น ซึ่งสวิตช์ไฟสูงอาจจะอยู่ด้านหน้า ซึ่งมันมีโอกาสในการเจอฝุ่นหรือเจอฝนหรือขับลุยฝนอย่างเงี้ย คือทำให้กดติดมั่งไม่ติดมั่ง หรือว่าปุ่มมันฝืด โอเค เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการ ทำความสะอาดและแก้ปัญหาเบื้องต้นให้ครับ เนี่ยครับ สำหรับตัวสวิตช์ไฟสูงนะครับ จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับสำหรับคาวาซากิในหลาย ๆ รุ่น เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ไฟสูงนะครับผมปกติจะเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาเรากดปุ๊บติดปั๊บ โอเค เดี๋ยวลองมาดูคันนี้ซิ เนี่ยครับปัญหาที่เจอบ่อยๆเลยเนี่ยครับกดไม่ติด ปุ่มก็ฝืด โอเค มาวันนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นให้นะคือง่ายๆเลยอ่ะมันมีน็อตแค่2ตัวเองไปครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเราจะจัดการมันยังไง ครับอันดับแรกเลยนะครับทำการถอดน็อตหัวแฉก2ตัวออกนะครับมีอยู่2ตัวครับบนกับล่าง โอเคครับทำการถอดมาเลยนะครับทั้งข้างบนและข้างล่าง ง่ายๆครับอันนี้ทำง่ายอยู่ เป็นการดูแลรถเบื้องต้นเลยนะครับให้พร้อมใช้งาน ทำเองได้ที่บ้านครับอันนี้ เรียบร้อยนะครับทำการถอดน็อตเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็นำประกับออกมาเราจะเจอชุดสวิตช์ไฟตรงนี้นะครับมันคือชุดสวิตช์ไอตัว สวิตช์ไฟสูงเนี่ยครับ
Okay.
คือบางทีมันจะมีคราบสกปรกคราบเกลือหรือฝุ่น เข้าไปนะครับ โอเคครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดตัวนี้กันครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะใช้น้ำยาอเนกประสงค์นะครับทำความสะอาดชุดตรงนี้ สำหรับวันนี้นะครับผมจะใช้น้ำยาอเนกประสงค์ของ Word Power 5 นะครับผมเป็น Multi Function Spray 5 in 1 นะครับ ตัวนี้คุณสมบัติของมันคือใช้หล่อลื่นได้ด้วยและทำความสะอาดหน้าคอนแทคหรือชุดจานจ่ายหรือเกี่ยวกับชุดไฟได้นะครับ ข้อดีของมันคือผมว่ามันแห้งเร็วอ่ะอันเนี้ย ให้เราทำการฉีดเข้าไปนะครับ ฉีดไม่ต้องเยอะนะครับ โอเค แล้วเราลองซ้อมกด ลองนวดดูนะครับ เนี่ยครับกดนิ่มมือกว่าเดิมเยอะเลย โอเคครับเดี๋ยวเราทิ้งไว้แห้งเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะหายไหม ครับหลังจากที่เรารอให้มันแห้งแล้วนะครับเดี๋ยวรอมาดูกันซิว่ามันจะติดหรือไม่ โอเคเราลองกดดูก่อนนะครับ โอเคครับติดเรียบร้อยนะครับแล้วปุ่มก็นิ่มมือด้วย โอเค หลังจากเช็คความเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ประกอบกลับเข้าที่เดิมได้เลยครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการแก้ปัญหา สวิตช์ไฟสูงนะครับผมทำง่ายครับทำง่ายทำเองได้ที่บ้านเลยเอาจริงแล้วอันนี้ครับคือมีทางบ้านถามมาผมก็เลยไปหาข้อมูลแต่จริงๆอ่ะผมเจอบ่อยอยู่แล้วล่ะผมก็เลยเอาโอเคมา บอกกับท่านผู้ชมนะครับผม หากท่านใด มีปัญหาอะไร ลองทิ้งมาที่คอมเมนต์ได้นะในหลายๆรุ่นเลยอันไหนที่ผมทราบผมก็จะพยายามหาข้อมูลแล้วก็ทำคลิปให้โอเคครับผม ส่วน Z คันนี้นะครับผม Z8 แล้วก็ Z9 ที่อยู่ตรงนี้นะครับหากท่านใดสนใจตอนนี้ขายอยู่นะมาแน่นๆเลยท่อแท้ดำดุมาเลยครับผม แล้วก็เร็วๆนี้ <coughs> ก่อนหน้านี้เขาเพิ่งทำคลิปวิ่งบนถนนถ้าอยากรู้ว่าหล่อแค่ไหนลองตามไปลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ